อ่ะtorrung บอกใน torrung ไปไหนคะ
ไปรถไฟยูโย
รถไฟเหรอที่นี่ที่ตลาดน้ำสามพันโบกลูกไม่ใช่โยโย่แลนด์
สามพันนามมั่วแล้ว
อ้าว sampannam
ไม่โยโย่
ไม่ใช่โยโย่แลนด์
พอกันพ่อลูก
ลุงบ๊ายบายลูก
ชมเลยยิ้มหวาน
ลุงจะไปไหนลูก
ลุงรถเราลุงรถเราลุงรถหลังนี้บายบายครับ
ทำมือชูๆหน่อยดิ ชูชามชูชาม
ร้องไงลูก ไปเร็วเลยเนาะ
อ้าวหมดระยะแล้วลง
ถึงแล้ว